ทรัพย์เหลือค่ะ เงินจะได้เหลือเก็บเยอะๆนะคะสำหรับใครที่ต้องการมีเงินเหลือเยอะๆนะ เพื่อเอาไว้ลงทุนทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเนาะเวลาหาเงินมาได้ ก็อยากจะมีเงินเหลือเก็บเนาะเพื่อนๆก็ลองนั่งสมาธิเพิ่มเติมนะ เพื่อลด ในการความโลภนะ ความโลภนี้ก็คืออะไรนะ ความโลภก็คือการที่สมมติว่าวันนี้เรามีรองเท้าเต็มตู้อะแต่เราก็อยากจะได้รองเท้าอีกสักคู่หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือ ความโลภค่ะวันนี้เรามีเสื้อผ้าเต็มตู้ มันก็มีใส่สวยๆเยอะแยะมากมาย แต่เราก็อยากซื้อมันอีกนั่นแหละคือความเช่น เรากินแค่พออิ่ม เราเห็นอะไรเราก็อยากกินไปหมดเนี่ยค่ะ นั่นแหละค่ะนี่ก็เลยทำให้เราเงินเราไม่เหลือจากประสบการณ์ตัวเองนะ นั่นแหละ ก็เป็นการเราต้องนั่งสมาธิ ถ้าสมมติเราไปค้าไปขาย เราก็ทำใจให้เบิกบาน แล้วก็กินพอที่อิ่ม และที่เหลือก็นั่งสมาธิเพื่อให้เงินเหลือ เพราะเราเพิ่งเริ่มต้น อ่ะ เวลาเราหามาได้ ถ้าอยากให้มีเงินเหลือก็ต้อง เก็บเงินอะ ลดรายจ่ายเพื่อมีเงินเหลือเก็บ ใหม่ๆมาต้องประหยัด เริ่มเดือนเนี้ยเราต้องประหยัด ถ้าเราขยันหาเงินอะไรก็แล้วแต่ พอเรามีเงินสัก1,000ก็ไปลงทุนขายสินค้าออนไลน์ทำไมถึงแนะนำให้ขายของออนไลน์ หนึ่งลงทุนในการขายของออนไลน์เนี่ยเพื่อนๆ มันได้กินได้ใช้ได้ดูแลตัวเอง บางสินค้าอยู่ได้นานหลายปี ไม่บูดไม่เน่าไม่เสีย เพื่อนๆยังขายควบคู่กับค้าขายทั่วไปกับงานประจำหรือธุรกิจที่มี มันก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยนะ คือแบบร่ำรวยได้ในวันข้างหน้าถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่หยุดทำความรวยของ แต่ละคนไม่เหมือนกัน เช่นสมมติว่าเรารวยได้ใช่ไหมต้องมีเงินเท่าไหร่ เอาแบบที่ว่าแม่เราไม่ต้องลำบาก ตัวเราก็ไม่ต้องลำบาก จะกินจะใช้อะไรก็ได้กิน จะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไป จะไปทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ นั่นแหละสิ่งที่พี่ปรารถนา และก็เชื่อว่าลูกศิษย์ของพี่ก็ต้องการแบบนั้นเหมือนกันค่ะ เราก็จะได้เจอกัลยาณมิตรที่ชอบทำดีทำบุญนะคะ เราก็เชื่อว่าอย่างนั้นค่ะ เราก็จะทำตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็จะทำให้ได้นะทุกคน ก็เป็นกำลังใจพี่นะสนับสนุนให้เราแบบ ได้ทำได้คิดดีพูดดีทำดีได้สำเร็จเลยนะพี่ก็จะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในช่อง YouTube ทุกคนที่เข้ามาเห็น พี่นิดนะ ไปเช็ค คอมเมนต์นะ ใครจะพิมพ์ดีหรือไม่ดีอ่ะ พี่จะ ให้คติเตือนใจทุกคนค่ะนะ ตลอดใครมาร่วมอนุโมทนาสาธุก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่ โพสต์ไม่ดี เราก็จะแก้ไข แต่ใครที่ไม่ให้กำลังใจตัวเองเลยเนี่ย พี่ก็จะให้กำลังใจคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครจะเห็นหน้าเห็นตาอยู่ก็แล้วแต่ไม่หรือไม่ก็แล้วแต่นะ เรามาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่จ้าพี่น้องบ๊ายบายค่ะนะคะ ไปรับลูกกันเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็จะปรับตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะเป็นคนดีให้ได้ค่ะ เพื่อแม่ของตัวเองแล้วก็ชีวิตของตัวเองด้วยค่ะนะมารีบรีบทำรีบได้ไปด้วยกันนะคะ ขอแค่30คนค่ะ ที่จะมาร่วมขายสบู่ล้างหน้าไปด้วยกันนะคะ รุ่นแรกค่ะ30คนเท่านั้นค่ะ มาลองใช้สบู่แล้วก็มาเปิดบิลนะคะ10ก้อนนะ 1,150 บาทได้กำไร1,300ถ้าเปิดบิลเริ่มต้นเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยกันเนี่ยค่ะ30ก้อน 3,000 กว่าบาทได้กำไร 4,000 กว่าบาทค่ะ แล้วมีเรทให้ดูตั้งแต่ 10,000 ก้อนขึ้นไปค่ะ ถ้าหากว่าชอบใช้ดีเห็นผลแต่วันข้างหน้าถ้ามีใครมาสต็อกของกับเรานะ เราจะเพิ่มฟองให้ เพราะสบู่กลีเซอรีนเนี่ย ฟองไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกเพื่อนๆ แต่ถ้าหากว่าเราทำสำเร็จเราจะเพิ่มฟองให้กับเพื่อนๆกัลยาณมิตรเยอะกว่าเดิมแน่นอนค่ะนะขอบคุณที่มาร่วมสร้างธุรกิจไปด้วยกันนะคะ เอาสำหรับคนที่อยากกินอยากใช้หรือมาอยากช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะ ที่อยากมาเป็นครอบครัวแบรนด์ของเราจริง ๆ อยากมาช่วยงาน พี่นิดจริง ๆ นะคะ ใครที่ไม่อยากทำก็เรียนรู้เอาไปปรับใช้ในชีวิตได้ค่ะ ไม่ได้หวงความรู้เลยนะคะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายเราจะรับเฉพาะคนที่เกิดผลลัพธ์เช่น มาฟังเราสวดมนต์แล้วอธิษฐานจิตทำตามกฎแรงดูดกฎจักรวาลแล้วมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ ค่อยมาซื้อสบู่ของเรานะ ถ้าใครไม่ได้เกิดผลลัพธ์ใดทั้งสิ้นเราไม่รับนะ เราต้องการคนพลังงานบวก คนที่จริงใจซื่อสัตย์กับเรา แล้วก็ทั้งต่อหน้าและลับหลัง แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เราเพื่อให้เราไปถึงเส้นชัย ของเราได้นะคะ ทุกคนเราก็ไม่ เราอยากเป็นคนดีอะนะพูดง่ายๆค่ะ เราอยากเป็นคนดีเหมือนครูลุงเหมือนครูสไลด์เหมือนครูโค้ชครูบาอาจารย์ในโลกออนไลน์ เราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยขายของออนไลน์มาได้เยอะ เราก็อยากจะกลับมามีรายได้เยอะๆจากการขายของออนไลน์เลี้ยงดูตัวเองรอด อีกครั้งแล้วก็ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบ ถาวรตลอดกาลมี ธุรกิจที่ เลี้ยงตัวเองได้รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะไปตลอดชีวิตนี้ค่ะนะนี่อธิษฐานใหม่ให้กับตัวเองค่ะ ไปแล้วค่ะนะขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ อย่าเป็นแค่ FC นะ มาขายสบู่ล้างหน้าไปด้วยกันค่ะบ๊ายบาย ใครที่สนใจอยากขายสบู่ล้างหน้าด้วยกันทักมาที่ Facebook นะคะ นิตยากรโสภานอหนูสระอีตอเต่ายอยักษ์กอไก่สระรอเรือสระโอ โสสอเสือสระโอพออาภานะคะ หรือดูได้เลยค่ะ จะมีชื่ออยู่หน้า YouTube เลยนะคะ ใครที่อยากทำด้วยกันคอร์สนี้ให้ฟรีค่ะนะ เราก็จะถือซะว่าเราช่วยครูบาอาจารย์ ที่เราเคยมีสัจจะว่าถ้าหากว่าเราได้เงินมาจากตรงนี้ตรงนี้ เราจะแบ่งปัน ความรู้คลิปมหากาพย์เนี่ยค่ะ ช่วยเหลือครูบาอาจารย์ของเรานะคะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ